ยี่หยงยี่หยกอะไรอ่ะ ฮะ เอ้ยของนี่ แกอยากพูด เนี่ยตั้งนี้ ตั้งนี้อ่ะ ฮะ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ที่เราชาวพุทธ ได้ น้อมระลึกนึกถึง เป็นวันสำคัญทาง ศาสนา เป็นวันมาฆบูชา มาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เวียนมาบรรจบครบอีก ครั้งหนึ่ง ทำให้เราเราชาวพุทธระลึกนึกถึง วันสำคัญ วันนี้เป็นวัน เรียกว่าวันมาฆบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทับอยู่ที่ วัดเวฬุวัน วันนี้ก็เป็นวันที่มีพระสงฆ์ มาประชุมพร้อมกัน ในจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระภิกษุนั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ที่ บวช ด้วย เอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยที่ เอหิภิกขุอุปสัมปทานั้นเป็นการบวชโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในเวลา บ่าย ของวันนี้ มีพระภิกษุมา ประชุมกันณที่วัด เป็นวัด สวนไผ่เรียกว่าเวฬุวัน เวฬุวันแปลว่าสวนไผ่ ที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างถวายพระพุทธองค์ เป็นวัด วัดแรกในพุทธศาสนาและก็เป็นวัดแรกของโลก ที่เวฬุวัน ก็เป็นวัน ที่เรา ชาวพุทธ ก็มาน้อมระลึกนึกถึง การเป็นมาวัน วันนี้ก็เป็นวันที่ พระพุทธองค์แสดง โอวาทปาติโมกข์ ขึ้น แสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น คำ พระคาถาว่า โอวาทปาติโมกข์ เรียกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำชำระจิตของตนในขาวรอบ เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ สามข้อ เราชาวพุทธ ทรงประทานว่าให้เราชาวพุทธเนี่ย มีการปฏิบัติ ปฏิบัติบูชา ใครมีเวลา มีการรักษาศีลมีการเจริญภาวนา มีการให้ทาน เรา เป็นเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกถึง เป็นบุญเป็นกุศล ทำไป เราทำเก็บเอาไว้ เหมือนกับเราเก็บ ทรัพย์ ที่ไม่มีอันการ อันตรธานไปที่อื่นได้ ทรัพย์เหล่านี้ที่เราทำแล้ว วาตภัยอัคคีภัย โจรภัย ไม่สามารถที่จะ มาปล้นมาชิงมาเอาไปได้ เรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายใน เก็บรักษาไว้ได้ตลอด จิตใจของเรา น้อมระลึกนึกถึงเมื่อไร เกิดความสบายกายสบายใจ ดังคำโอวาทปาติโมกข์ ชำระจิตของตนให้ขาว ถ้าชำระจิตของตนให้ขาว เราก็แน่นอนก็มีความปราศจากความทุกข์แน่ๆ ถ้าจิตมันยังไม่ขาวมันยังขุ่นมัวอยู่ในเรื่องของ <coughs> ความโลภความโกรธความหลงยังอยู่ในนั้น เรียกว่ามันยังไม่ขาว ยังไม่สะอาด ถ้ายังไม่สะอาดมันก็ เรียกว่ายังใช้ประโยชน์ไม่ได้เท่าที่ควร ต้อง ชำระให้ขาวด้วย เราชาวพุทธในวันนี้เป็นวันสำคัญ มารวมกัน มาน้อมระลึกนึกถึง คุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ด้วยจิต ด้วยจิตใจที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย ยังไม่มีวันงอนแง่นคลอนแคลน ว่าผู้นั้น มีความ สุข สุขที่ไม่อิงอามิตร สุขที่ไม่อิงอามิตร นิรามิตสุข สุข จากการ ที่ไม่ทำร้าย สุขจากการไม่พูดร้าย สุขจากการไม่ทำร้ายไม่พูดร้าย ถ้าเราทำเป็น กิจประจำ ทุกๆวัน มาเราเราไปไหนเราก็มีความสุข อย่างที่เราว่าเราสมาทานศีล ในคำสรุปของศีลก็เรียกว่าสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้ใดมีศีล แต่สำรวมกายวาจาอยู่ในกรอบของศีล ผู้นั้นก็จะมีความสุข สุขไม่ใช่ว่าเรามีทรัพย์เยอะจะมีมีความสุข ไม่ใช่ สุข สุขอันนั้นมันสุขก็เรียกว่าสุขที่อิงอามิตร สุขต้อง มีสิ่งของ แต่สุข เรียกว่า จิตใจเป็นสุข มันไม่ต้องอาศัยอามิตร โดยการมาล้อม ระลึก นึกถึงคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ไว้ในใจ ตลอด ทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าผู้ที่มี มีราตรี เดียว ก็มีบุญเยอะ ไม่ใช่ว่า ต้องมีทรัพย์มากๆทำบุญมากๆจึงจะเป็น เป็นสุข แต่ มีทรัพย์มาก แต่ไม่รู้จักทำ ไม่รู้จักใช้สติปัญญา มันทำแล้วได้น้อยก็ได้ แต่ถ้าเราทำด้วยสติปัญญาอย่างแท้จริง พิจารณาแล้วจึงทำลง บอกอันนั้นมี มีผลมาก มีอานิสงส์มาก บุญอันนั้นจะมีบุญมีผลาอานิสงส์มาก ไม่ใช่มีทรัพย์เยอะทำบุญเยอะ ทำบุญ ส่วนใหญ่ก็ชอบทำบุญ แข่งกัน อืม ถ้าทำบุญแข่งกันไม่ดี ทำบุญแข่งกันหมายถึงว่าคนนี้ทำเท่านี้คนนั้นทำเท่านั้น แต่จิตใจจริงๆทำแล้วมันสิ้นเปลืองไปมาก สิ้นเปลืองไปมากบางทีเกิดไปทำไปแล้วพอ เรา ทำต่อหน้าคนเยอะๆมันก็แลสบายอยู่หรอก แต่พอไปลับหลังคน ทรัพย์ของเราหมดไปเยอะเหลือเกิน เกิดความเสียดายภายหลัง เพราะฉะนั้นบุญก็หายไปแล้ว มันบุญเขาบอกก็ต้องทำใน ให้ครบพร้อมทั้งสาม การ หนึ่งปุพพเจตนาเจตนา ที่ให้ครั้งแรก เกิดความสบายใจแล้ว ขณะที่สอง มุญจนะเจตนา เจตนาครั้งที่สอง เรียกว่า ขณะทำ ทำแล้วก็ความสบายใจไม่เสียดมเสียดาย ไม่หวงแหน นึกถึงแล้วก็สบายใจ ขณะที่สอง ขณะที่สาม ปลัปละเจตนา ในเมื่อทำบุญไปแล้ว เราก็ไม่คิดเสียดายไม่คิดห่วงหาอีก ไม่อะไรอาวรณ์ในสิ่งที่เราบริจาคไปแล้ว อืม นะ อันนั้นจะเป็นการ ที่ทำบุญที่สมบูรณ์แบบ เรียกว่าเจตนาสามลักษณะ ครบสมบูรณ์นั่นแหละ ก็เป็นบุญอย่างแท้จริงตามหลักพุทธศาสนา อืม วันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา จึงขอฝากญาติโยม ให้น้อมระลึกถึงโอวาทปาติโมกข์ ที่พระพุทธองค์ได้แสดงในวันนี้ นำไปพินิจพิจารณา เอามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความเจริญเพื่อความสุข ในชีวิต ทุกๆคน ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมได้กระทำในวันนี้ จงเป็น เจ้าบาปเป็นพลวะปัจจัย ให้โยมจงมีความสุขกายสุขใจโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาไหว้พระพร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวไหว้พระ เรียกเลยครับ ได้เลย